จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ <laughs> กำลังจะไปยิงปลาครับดำน้ำยิงปลากลางคืนครับอุปกรณ์ของเราก็มีสามอย่างครับ ไฟฉายแล้วก็กล้องส่องปลาแล้วก็ที่ยิงปลานะครับ ต้มยำปลา ครับ โอ้ มาที่74ครับวันนี้
อ๋อ
74ครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
จังหวัดอะไรครับเอาดีๆครับ
จังหวัดตากครับตาก
อ๋อ
นี่ครับนี่ครับมีป้ายบอกอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าได้นี่จะถ่ายรูปให้แบบงามๆส่งไปในกลุ่มให้ดูเลยครับ
กลุ่มอะไรครับกลุ่มไซไลน์เหรอครับ
ไซไลน์ครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้ว เอาละครับตอนนี้ก็เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับตอนนี้จอดรถเรียบร้อยครับเราต้องเดินลงไปที่ห้วยประมาณสัก10 นาทีครับเราก็จะทำที่พักกันแล้วก็ตั้งแคมป์นอนพักกัน เดี๋ยว ที่พักแล้ว เดี๋ยวจะบอกอีกทีครับ เราจะทำการเตรียมที่หลับที่นอนที่นี่ครับคืนนี้ ตักปลาครับตักกลางคืนครับ
ได้ปลาหรือยังครับ
ได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ปลามา4ตัวแล้วนะครับเรากำลังจะทำมื้อดึกมื้อเย็นครับมื้อเย็น เดี๋ยวจะไป ดำน้ำยิงอีกกลับมาก็มื้อดึกอีกมื้อหนึ่งครับ
ว้าว
ตัวปลานะครับปลาโคตรใหญ่ครับนี่ครับใหญ่ที่สุดในห้วยอุ้มเปี้ยมนะครับตอนนี้ถ้าที่อื่นคนอื่นไปหาไม่ได้นะครับต้องเป็นผมเท่านั้น ไม่อยากจะโม้เลย
แล้วกำลังทำอะไรครับ
กำลังจะย่างปลาครับ
อ๋อ
ทำไมย่างปลาครับกินข้าวแล้วครับตั้งแต่ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินนะครับพี่น้องครับ
ทำอะไรครับ
กำลังผ่าท้องปลาครับ
อ๋อ
ผ่าท้องปลาครับวิธีผ่าก็ต้องผ่าอย่างนี้นะครับ นี่ครับต้องผ่าแบบนี้ครับโอ้โหมีไข่ด้วยครับ ผ่าแบบนี้เครื่องปรุงมันจะเข้าถึงเนื้อนะครับเวลาเรากินแล้วจะมี กลิ่นหอมอมกรอบอร่อย
เยี่ยมเลยใช่ไหม
อร่อยครับอร่อย โคตรอร่อยครับ
มาถึงก็จับได้เลยครับเยี่ยมไปเลย ผู้เชี่ยวชาญนะครับคนนี้
เก่งไหมครับ เกิดในน้ำห้วยก็เปียกอ่ะ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่ต้องไปยิงปลาละกำลังจะไปยิงปลาครับดำน้ำยิงปลากลางคืนครับ อุปกรณ์ของเราก็มี สามอย่างครับไฟฉายแล้วก็กล้องส่องปลา แล้วก็ที่ยิงปลานะครับ เราจะไปยิง เดี๋ยวกลับมา ได้ไม่ได้ก็รอลุ้นเอาตอนกลับมาครับ
ที่ไปยิงปลามานี่ได้ไหมครับ
ได้ครับนี่ครับโอ้โหได้ปลาเยอะมากครับ นับจำนวนตัวคือ100 ตัวน่าจะได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมร้อนชิบหายเลย ชิบหายแล้ว โอ้โหไหน คือ นี่เต็มหม้อเลย เนี่ย คุณคิดว่าได้เยอะไหมครับเนี่ย
นี่เป็นตัวเล็กใช่ไหมครับ
ตัวเล็กครับตัวใหญ่ผมเก็บแล้วครับไม่ให้ดูครับ เดี๋ยวพวกคุณขอกินอีกไม่ไหว
แล้วบรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศตอนนี้ชุ่มฉ่ำครับฝนตกครับ ไม่ไหวครับออกจากบ้านก็ฝนตกครับ
เยี่ยม ใช่ครับเป็น
คนไม่บ้าจริงนี่ไม่มานะครับเรื่องแบบเนี้ย คนชวนมาก็บ้าคนจะตามมาก็บ้าครับบอกฝนตกไม่ต้องไปก็ยังจะมาอยู่ครับโอ้ไม่ไหวครับ
ใช่ครับ
สองคนนี้อยู่ที่ไหนก็ มีชุ่มฉ่ำครับฝนตก
<laughs> ใช่ครับฝนตก
ที่ไหนครับ ทำกับข้าวกินก่อนครับ ผักกงผักกูดผมหายไปไหนก็ไม่รู้ครับตอนเนี้ยเวลาเนี้ย
ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับเริ่มตกตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มแล้ว ตกปล่อยๆครับ นอนกันยังไงล่ะครับคืนนี้ เต็นท์ก็ไม่ได้เอามานะครับไม่ได้เอาเต็นท์มา
เปก็เปียกมัน
คืนนี้เราจะนอนในเปลครับ
เปก็เปียกครับ
เปลก็เปียกครับ
ยัดเปียกเลยครับ อันนี้วิธีการเด็ดผักกูดแบบ คนขยันนะครับดูนะครับ
นะครับ
คนขยันเขาเด็ดผักกูดแบบนี้นะครับ เขาไม่มีเวลาไปเด็ดทีละใบครับ อันนั้นมันแบบสังคมที่แบบที่บ้านมี ทุ่งลาเวนเดอร์ครับ
ครับ
ที่บ้านมีทุ่งลาเวนเดอร์อยู่กับผมไม่ได้หรอกครับ บ้านผมมีทุ่งนุ่น ทุ่งอะไรไม่รู้
หมามุ้ยอะ <laughs> ทุ่งหมามุ้ย
คันอะกินข้าวแล้วก็นอนครับเหนื่อยแล้วครับวันนี้ เดินมาเดินไกลมากครับ เดินไปหนึ่งดอยอีกนิดๆตอนนี้กำลังจะกินข้าวครับนี่ครับ
ใช่ใช่
อาหารครับ นี่ครับ ต้มยำปลา ปลาอุ้มเปี้ยมนะครับ ปลาแต่ละชนิดผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ
แล้วนี่คืออะไร
อันนี้คือแขกที่ไม่ได้รับเชิญครับนี่ครับนี่ นะครับ คุณไปไกลๆเลยครับ
หัวไชเท้าดองใช่ไหมครับ
หัวไชเท้าดองครับซื้อมาจาก ที่บ้านครับ
อืม
ซื้อมาจากบ้านครับ นี่ครับ
โอเค
กินธรรมดาครับกินบนพื้นครับ กิน
เราจะกินข้าวกันแล้วนะครับ
ยังไม่ดี
อืม
กลัวนี่หว่าเรา โอ้โห กูไม่กินหมูกระทะกูกินนี่แหละ
อืมเยี่ยมเลย
โคตรอร่อย
นี่คือข้าวสวยที่เราหุงร้อนๆนะครับ
เสียอย่างนะ ฝนตก อร่อยครับอร่อยงานเนี้ย คนที่อยู่บ้านก็เสียใจด้วยครับไอ้พวกที่บอกจะมาแล้วไม่มา
อืม
ก็กินเพราะง่วงหิว ครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะหลับแล้วนะครับจะนอนจะพักผ่อนนะครับวันนี้เหนื่อยมามากแล้วครับไปดำน้ำยิงปลา มาไกลครับยิงปลาก็หลายชั่วโมงเหมือนกันครับตอนนี้ต้องถึงเวลาพักผ่อนครับพรุ่งนี้ จะพาไปดู ที่ดักปลาไว้ครับ เราไปดูกันว่า จุดไหนจะมีปลาติดและจุดไหนเราจะผิดหวัง ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องรอลุ้นครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับกู๊ดไนท์ครับ อ๋อเหนื่อยจ้ะ สัตว์กูเกี่ยวพระอาทิตย์ เชี่ย ครับสวัสดีครับ เช้าแล้วนะครับตอนนี้หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้ลงจากเปลเลยครับพุ่งตรง โคตรเขินกล้องเลยเชี่ย เช้าแล้วครับเดี๋ยวก็จะไปดูหมายกันแล้วครับแต่รอให้มัน พระอาทิตย์ออกก่อนหนาวครับไม่ไหว
ใช่
เมื่อคืนโคตรหนาวเลยครับจริงๆโอ้โหบรรยากาศดี อยากมาอีกรอบครับอยากมาหลายๆคนอยากมากับเพื่อนๆอยากพาป๋ามาด้วยครับ พาลงดอยครับป๋า ครับเดี๋ยวก็จะทำกับข้าวกินอะไรกินแล้วก็ เดินทางต่อครับเราจะเปลี่ยนหมายไปพักอีกที่หนึ่งครับตัวเนี้ย ครับ ตอนนี้ครับกำลังย่างปลาครับ เมื่อเช้าก็ปลาก็ติดครับประมาณติดอยู่ประมาณ 4-5 ตัวครับอยู่ในกระเป๋าลืมถ่ายครับเวลาได้ปลาลืมถ่ายตลอดเลยตื่นเต้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำกับข้าวครับนี่ครับย่างปลา แล้วก็นี่ข้าวครับหุงไว้แล้วครับเดี๋ยวก็จะทำการกินแล้วก็ ลุยต่อครับวันนี้ ไม่ได้ไม่กลับครับ ครับผม ที่เราดักกันไว้เมื่อคืนครับว่ามันจะติดหรือว่าไม่ติดครับเดี๋ยว เรารอไปลุ้นกันเลยครับ ปั๊บมาเลยครับ พระเจ้าตามมาครับ
ติดไหมครับ
นี่ครับดักไว้ครับไม่ติดครับที่นี่ไม่ติดครับไออันเนี้ยไม่ติดครับ ผิดหวังมากนะครับตัวนี้ไม่ติดครับ เดี๋ยวต้องไปดูที่อื่นครับเดี๋ยวผมขอเวลาเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ
ติดไหมครับติดไหมครับ
ครับตัวครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ครับโอ้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ
ว้าว
นี่อีกตัวนึงครับ นี่อีกตัวนึงครับ แล้วข้างหน้านี่อีกตัวนึงครับ นี่ครับข้างหน้าอีกตัวนึงครับ สุดติ่งเลยครับงานเนี้ย ว้าว ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง ยาฮูอันนี้ต้องเก็บยังไง
รอบนี้โดนนะฮะ
ฮะ
โดนครับโดนครับ
นี่ครับนี่ครับยังไม่ตายครับปลาโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ปลาพวงปลาพวงทอง
ว้าว โคตรเลยครับ คุ้มครับงานนี้คุ้ม มาครับติดแล้วครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวครับนี่ครับมาเร็วเร็วเร็ว มาแล้วโอ้โห3-4 ตัวเลยครับน้อง4 ตัว 5 ตัวครับ มาแล้ว ติดครับติด ต้องอย่างนี้ครับ นี่ครับ
โอ้
เก็บกล้องนะครับ
ดูครับ
ขอจับปลาครับ นี่ครับ ปลาพวงตองใช่ไหมครับปลาพวงตอง นี่ครับนี่ครับดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ครับนี่ครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่พักครับกลับไปกินข้าวแล้วพักผ่อนแล้วก็รอเวลาไปล่าเหยื่อต่อครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ ใจจริงก็อยากนอนต่อครับแต่นึกขึ้นได้ทีก็พรุ่งนี้ มีธุระครับมีธุระที่ต้องไปทำเสียดายปลามากเลยครับถ้านอนต่ออีกคืนนี่คงต้อง เอารถ มารับแล้วครับเอาปลากลับไม่ไหวครับ แล้วเดี๋ยวอีก 2-3 ปีข้างหน้าก็จะมาอีกครั้งหนึ่งครับ รอติดตามตอนต่อไปครับ ครับ
2-3 ปีข้างหน้า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ